สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel แล้วจ้า วันนี้ก็สิพาพี่พน้องเข้าครัวแล้วจ้ามื้อนี้ ไปหายังบ่ได้ค่ะ แดดแห้งฮ้อนบ่มีฝนค่ะสุโขทัยบ่มีฝนเลย ทางอีสานเพิ่นก็มีฝนทางเหนือเพิ่นก็มีฝนเนาะค่ะ สิมาผัดปูใส่ผงกะหรี่ ไปซื้อปูมาเมื่อวาน ก็เป็นผัก มีต้นหอม ต้นหอมกับขึ้นช่ายเดี๋ยวจังล่างเนาะค่ะ ปูก็เตรียมแล้วแต่บ่ทันได้เฮ็ด นี่ค่ะปู ไปซื้อมาจากอันตลาดร้านหอยเมื่อวานเนี่ย ปูดาวปูดาวไข่ ไข่ถูกโตแล้วเพิ่นว่าแต่มีแต่โตเมียเลยจ้ะ มีแต่โตเมียอยู่ อย่าลืมเลยจ้ะพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นวิธีหากินบ้านนอกค่ะ วิธีอยู่แบบบ้านๆหาอยากหากินแบบบ้านนอกค่ะพี่น้อง ไม่มีใครถือกล้องให้ ที่ก็ มืดอันนี้เฮ็ดแต่เช้าสิบ่ทันใส่บาตรจ้ะ ช่วงนี้ก็สิให้น้องไนเป็นคนไปใส่บาตรให้ ขออนุญาตล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า อันนี้ก็ต้องไปล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็จะมีดินอยู่ ล้างก่อน กล้ามเพิ่นสิใส่สาก โอ้ย ไข่ ไข่แต่ก็บ่หลายคือปูม้าจ้ะ ตัด ตัดแหลมๆออกเดี๋ยวใส่ถุงใส่บาตรมันสิ ทิ่ม สากทุบก้ามมันพี่น้อง ออกไป ไปเลย ไปเลย ลูกน้องเด็กๆมายุ่ง ไปละ บอก บอกคำเดียว เนี่ยไข่ ไข่เป็นเรื่องเรื่อง ขออนุญาตเห็ดปูให้มันแล้วกันเด้อจ้ะ เป็นพริกไทย พริกไทยกับ กระเทียมเด้อจ้ะ ใส่ตามหมักนั่นแหละจ้ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันนั่นแหละเนาะ ใครเคยเฮ็ดวิธีใดก็เฮ็ดแบบ แต่ข้อยก็เฮ็ดกินแบบของข้อยเองในฉบับของข้อยเอง ใส่ลงไปเลยข้อยสิตำโขลกแล้วผัดสิผัดให้มันรวมกันให้หอมเลยจ้ะ ตำมันกันจ้ะ รอน้ำมัน เอาเครื่องที่เราโขลกรวมกันใส่ลงไปแล้วจ้ะมีผงกะหรี่มีพริกไทยแล้วก็มี กระเทียมด้วยจ้ะ ผัดให้หอมก่อนจ้ะพี่น้อง หอมแล้วก็ใส่ปูลงไป อ้าว ใส่น้ำล้างครกก่อน ปรุงเครื่องตามใจชอบจ้ะ เป็นน้ำตาล น้ำตาลสอง แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่นั่นเฮาเนาะรสแล้วแต่รสชาติของใครของมันเนาะจ้ะ ผงนัว <coughs> โอ้ น้ำมันหอยกระป๋องใหม่ซะเนาะ เดี๋ยวต้องเอาขวดใหม่ ซีอิ๊วขาว พอ ไข่ ไข่ใส่ไข่สามฟองอัน ผักขึ้นช่ายกับต้นหอมจ้ะ อันดับสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะ รอผักสุกกันจ้ะ กันเลยจ้ะ โอ้ แซ่บแซ่บ นี่ก็ นี่ก็เสร็จแล้วเนาะจ้าครับผัดปูดาวไข่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเด้อจ้า จ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าคลิปนี้ก็พาเข้าครัวเฮ็ดผัดปูดาวไข่เนาะจ้าสิฟ้าวตักกันไปใส่บาตรละจ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้เนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ